ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ The Best One Motor on YouTube ครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝาก Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
รถเข้ามาอีกแล้ว รถเข้ามาอีกแล้วครับ รถเข้ามาอีกแล้ว
แบบต้องรีบไลฟ์แล้วค่ะ
ต้องรีบเพราะว่าตอนนี้เราน่าจะมีคิวอีกประมาณ สองสามคันที่ที่ยังไม่ได้รีวิว
ใช่ค่ะ ต้องทยอยที่ทยอยไลฟ์แบบให้ไวเลยค่ะพี่พีท
วันนี้พาชมรุ่นไหนครับ
ค่ะวันนี้เป็น BMW สามสองศูนย์ ดี ค่ะ เป็นตัว จี ที นะ แล้วเป็น M Sport ด้วยปี
เป็น M Sport ด้วย
สองพันสิบเก้า แท้ค่ะพี่พีทแล้วก็โฉม เอฟ สามสิบสี่ ค่ะ
อ่ะมาเริ่มกันจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตอนคันนี้นะครับ เป็นชุดแต่งตัว M Sport นะ ก็จะเป็นตัวท็อปที่สุดของอ่า สาม จี ที คันนี้
ใช่ค่ะ
นะ กระจังหน้าก็แบบนี้เลยนะครับ กันชนแบบนี้พร้อมเซ็นเซอร์นะครับ ทั้งหมดนะครับ สี่ จุดนะ ไฟหน้านะครับเป็น Adaptive แอล อี ดี แล้วนะครับ Adaptive มันก็จะปรับตามเวลาเราขับ
เลี้ยวมุมเลี้ยวใช่ไหมคะ
ใช่ นะครับ ถัดมานะครับ ล้อก็เป็นลาย M Sport นะครับผมมากับยาง สอง สอง ห้า สี่ ห้า แซด อาร์ สิบเก้า ครับ จะเป็นก้านคู่แบบนี้นะถัดมานะครับก็จะมีแบชตัว M นะครับ ตัวดีไซน์ด้านนี้เป็นงานทำเป็นสีดำเพื่อความสปอร์ต
ถูกค่ะ แต่ถ้าเป็นสีเงินก็นุ้ยให้เลยเป็นตัว luxury
อ่ะถ้า Luxury จะเป็นสีเงิน
เดี๋ยวเราเอามาไลฟ์ให้ดูอีกรอบนึง
นะครับ แล้วก็ดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นตัวเห็นไหมตัวขอบประตูพวกนี้
ค่ะ ก็จะเป็นสีดำ
นะ จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ
ให้มันแบบให้ความสปอร์ตจริงๆค่ะ
เข้มๆใครๆชอบเข้มๆคันนี้เลยนะครับตัวกระจกมองข้างนะครับ ก็เป็นไฟ แอล อี ดี เช่นกันนะถัดไปครับ
ขอเป็นเป็นทีเด็ดค่ะประตูสองบานข้างหน้านะคะอ่าตัวนี้บอกเลยว่าใครตามหารถที่เป็นซีดานแบบดีเซลต้องสามสองศูนย์
ครับผม
จี ที คันนี้แล้วค่ะ
ดีเซลคันนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันถึง สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร
ต้องค่ะ ชอบความภายนอกของเขาที่ให้เป็นแบบสามสองศูนย์ที่มีความใหญ่กว่าเดิมค่ะพี่พีทแล้วด้านหลังก็มีความเป็นลุคที่แบบสปอร์ตสวยอ่ะ
บอกเลยอ่าถ้าใครชอบรูปทรงซีรีส์สาม
ค่ะ
แล้วเป็นสายขน
อ่า
จะถูกใจคันนี้
ใช่คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องชอบด้วยแน่นอน
เอ้ยจริงๆเป็นรถที่ผู้หลักผู้ใหญ่บอกเลยว่าคุณ
ไปด้วยเราไม่โอดโอยอ่ะ
คุณบอกไปเหอะว่าคุณซื้อรุ่นนี้เขาจะไม่บ่นสักคำ
ดีด้วยอะไร
แต่ถ้าสามปกติเอ่อ
ก็อาจจะ body เล็กลงมาหน่อย
เอ่อผู้ใหญ่จะนิดนึง
นิดนึงมีมีมีบทนิดนิดไปแล้วค่ะต่อ
นะครับ อ่าด้านหลังนะครับ ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับ ท่อจะเป็นท่อคู่ออกด้านซ้ายด้านเดียวนะครับ พร้อม diffuser สีเทาเข้มนะนะครับ เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์มีสองจุดนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งคันนี้มีสปอยเลอร์
ยกปีกได้หรือยกให้ดูเลยไหม
ยกปีกได้อ่ะได้ครับ
เดี๋ยวปุ้ยไปกดเดี๋ยวพี่พีทบอก
Wow.
นี่ครับ
เท่อะ
นะก็เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีก
แต่จริงๆแล้วถ้าไม่สตาร์ทรถอ่ะรีโมทเตะเปิดได้นะจ๊ะไม่ใช่เตะพี่พีชนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับสาวโสดนะ ที่เวลาไปห้างแล้วแบบว่าไม่มี เอ่อคนดูแล take care นะคะ ก็สามารถถือรีโมทแล้วก็เตะสั่งเตะเปิดได้เลยนะคะ
นะครับ ฝาท้ายคันนี้เป็นไฟฟ้านะ
อ่า
ฝาท้ายไฟฟ้ากล้องมองหลังมีแล้วก็
ติดของ บี เอ็ม
อันนี้จะเป็นกล้องบันทึกนะครับของ BMW เลยนะครับ ก็จะเป็นบันทึกทั้งหน้าทั้งหลัง
ดีค่ะ ให้ความปลอดภัยในการ
นะด้านหลังเป็นไงกว้างมาก
กว้างไพศาลมากคือถ้าพับออกจากตรงนี้ค่ะ เราสามารถปูที่นอนอีก อีกอันนึงสามารถนอนไปได้เลยค่ะพี่พีทแล้วก็ด้านล่างก็มีที่เก็บของอีกอีกนิดนึงนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีแบบว่าซื้อของที่มันกับข้าวมีกลิ่นเนาะเอาไว้ด้านล่างก็ได้นะคะ
ได้ได้มันก็อย่างน้อยก็ช่วยกรองได้ในระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะความกว้างอ่ะ ไปค่ะ ไปดูภายในกันดีกว่า
อ่ะพี่ปุ้ยพาชมด้านหลังหน่อยครับ เชิญครับ
เข้าที่เดิมเหรอนะคะขออนุญาตเก็บเบาะก่อนนะคะ
เชิญครับ
เก็บเบาะให้ดูก่อนภายในตัว M Sport นะคะ ก็จะเป็นสีแดง ใครชอบความสปอร์ตก็ต้องเป็นตัว M Sport แล้วก็ตัว M Sport ก็จะมีเบาะแดงมาให้แบบนี้นะคะ บอกเลยว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ไปกับเราไม่มีการร้องโอดโอยแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่นั่งนะ ไปถึงหัวเข่าเลยทีเดียว แล้วก็สรีระการวางขาก็คือแบบ ช่วงเหลือแบบ มันมันไม่ใช่ซีรีส์ห้าแล้วอะมันเหมือนเทียบกับซีรีส์เจ็ดได้เลยอะค่ะพี่พีท
อือหือ
ความกว้างของรถนะ แล้วก็เบาะนั่งนุ่มสบายนะคะ ตัวนี้ก็ถ้านั่งกันไปสองคนด้านหลังก็มีที่วางแก้วน้ำให้สองจุดค่ะ แล้วก็ช่องเก็บ กระจุกกระจิกตรงนี้อีกหน่อยนึง มีแอร์ให้นะคะ สามารถปรับได้เลย อุณหภูมิซ้ายขวาเบาะนั่งข้างหลัง
โอเคครับมาต่อกันที่ด้านหน้าเลยครับ นะครับคันคันนี้นะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับเป็นพวงมาลัย M เหมือนกันนะแล้วก็มีตัว Paddle Shift นะครับผม คันนี้เป็นปุ่ม Push Start นะแล้วก็ตัวปรับพวงมาลัยคันนี้จะเป็นจะเป็น manual อยู่นะครับ เกียร์นะครับจะเป็นแปด speed Steptronic นะส่วน iDrive อันนี้มีมาครบนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนตัว controller จอได้นะผมหรือใครไม่ถนัดเลื่อนนะครับสามารถเป็น touch screen แบบนี้ก็สะดวกสบายดีนะครับ
ไปค่ะ
นะตัวโหมดการขับขี่คันนี้ มีทั้งหมดสี่ สี่โหมดนะครับมี Sport Sport Plus นะครับ Sport Comfort แล้วก็ Eco Pro นะก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ส่วนแอร์เป็น Two Zone นะครับแยกซ้ายขวา แอร์ก็จะมีสี่ช่องตามมาตรฐานปกติครับผม ด้านที่วางแก้วน้ำ มีสองจุดนะด้านหน้า
ที่วางแขนล่ะคะ ใส่อะไรได้บ้างเอ่ย
ที่วางแขนก็จะมีตัวช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ใส่ของอันนี้เป็นแบบไม่ลึกนะ ใส่ของได้ จุกจิกนิดหน่อย
ที่ชาร์จแบตเอาหัวชาร์จแบตใส่ชาร์จแบตอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับสำหรับคันนี้นะครับ ไมล์เพียง เก้าหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น นี่เข้ามาดูใกล้ๆกันเลย นะครับ แล้วก็เบาะคนขับนะครับ เป็น Memory สองจุดนะ ส่วนเมื่อกี้นะครับที่เรา พี่ปุ้ยเปิดตัวสปอยเลอร์นะครับผมสามารถกดเปิดกดปิดได้ตามใจชอบ แต่ถ้าสมมุติในกรณีของ
ความเร็วถึง
ความเร็วถึงมันก็อัตโนมัติของมันอยู่แล้ว
ค่ะ ไม่ต้องกดเลย
นะครับ
แต่ถ้าเราอยากออกตัวแล้วแบบเท่ๆเลยก็กดได้เลยนะคะ
ก็อยากกดเมื่อไหร่กดเลยจ้ะ อ่ะมาดูเครื่องยนต์กันต่อครับ เช่นเคย
ไปค่ะ
คันนี้ขโมยเขามา
รถเข้าใหม่อยากเห็นสภาพอุ๊ย
ยัง ยังไม่ได้สปาเหมือนกัน
ใช่ แต่ว่าสภาพเดิมจากเจ้าของเดิมคือเอี่ยมมากค่ะ
นะครับคันนี้นะครับมากับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน twin turbo ครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า
อุ้ยไม่เหนื่อย
และที่แจ้งไปประหยัดน้ำมันถึง
ค่ะ
สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร
แบบนี้สบายกระเป๋าเลยค่ะ
เติมลืมอ่ะ
ใช่ ก็ว่าแค่พอเงินเติมน้ำมันก็คือสบายเลยค่ะ เพราะ บี เอส ไอ เราหมดถึงเมษาปีหน้าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นห่วงว่าอ่ะฉันออกรถยุโรปไป
ค่ะ
ค่า maintenance อะไรจะแพงไหม
อ่า
คันนี้ยังมี บี เอส ไอ อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสบายใจได้ถึงต้นปีหน้าช่วงต้นปีหน้า
ใช่ค่ะ ถูกใช่ค่ะ
อยากรู้เหลือเกินคันนี้เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ค่ะ คันนี้นะคะเป็น <laughs> BMW นะคะ สามสองศูนย์ ดี นะคะ จี ที นะคะ M Sport นะโฉม เอฟ สามสิบสี่ นะคะ ปี สองพันสิบเก้า แท้ ย้ำอีกทีหนึ่งละกัน บี เอส ไอ นะคะ หมดเมษาปีหน้านะ ก็ใช้ได้อีกแบบสบายๆ แค่พกเงินเติมน้ำมันนะคะ กับราคาขายค่ะ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ประวัติดีจัดเต็มอีกต่างหากค่ะพี่พีท
ถ้าใครสนใจและอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของบอกเลยว่าคันนี้
ค่ะ
รุ่นนี้ สาม จี ที เนี่ยเคยมีมาถึง ห้าห้าหก
ห้าหกคันอะ
คันแล้วก็ขายเกลี้ยงมาแล้ว
แป๊บเดียวเลยจริงๆใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจ นะครับ รีบติดต่อเข้ามานะครับกับทีมงานหลังบ้านเรานะครับและถ้าคุณอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของรถคันนี้สามารถนะครับนัดชมรถได้สองสาขานะครับ
ต้องค่ะ
สาขาแรกนะครับ The Best One Motor ราชพฤกษ์ครับและอีกหนึ่งสาขานะครับ Top Option อยู่ในโครงการ มอเตอร์สแควร์เกษตรนวมินทร์ครับ
นัดดูรถกับพวกเราได้ทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งนะคะ จนถึง หกโมงเย็นค่ะ มาไม่ทันทีมงานยินดีรอนะคะ
และถ้าคุณมีรถแบบนี้คุณเบื่อคุณไม่ได้ใช้คุณอยากขายคุณอยาก turn ใดๆนะครับติดต่อมาทางหลังบ้านเราได้เลยนะครับเรามีทีมงานนะครับรับซื้อรถนะครับพร้อมเดินทาง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยครับ
ให้เราเป็นที่หนึ่งในการเลือกรถที่ดีที่สุดสำหรับ
The Best One Motor ครับ